เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสี่นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปสถานีกาชาดที่สองสุขุมาลอนามัยเขตพระนคร ทรงเปิดพระอนุสาวรีย์สมเด็จพระปิตุฉาเจ้าสุขุมาลมารศรีพระอัครราชเทวีซึ่งสภากาชาดไทยโดยสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์จัดสร้างพระอนุสาวรีย์ขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์แสดงความกตัญญูตาเชิดชูพระเกียรติคุณและรำลึกในพระกรุณาธิคุณของสมเด็จพระปิตุฉาเจ้าสุขุมาลมารศรีพระอัครราชเทวีอดีตองค์อุปนายิกาสภาอุณาโลมแดงแห่งชาติสยาม และเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่เจ้าหน้าที่รวมถึงผู้มารับบริการ งบประมาณการก่อสร้างส่วนหนึ่งได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิจุมพจน์พันทิพย์สำนักงานบริพัตรและมูลนิธิชาวเจ้าพ่อเสือ สำหรับพระอนุสาวรีย์เป็นประติมากรรมแบบครึ่งพระองค์แกะสลักด้วยหินอ่อนไว้คาราราจากสาธารณรัฐอิตาลีขนาดเท่าพระองค์จริงฉลองพระองค์ตามแบบพระรูปเขียนที่ประดิษฐานณวังสวนผักกาด นายนทีเกวลกุลเป็นประติมากรแล้วเสร็จและอัญเชิญมาประดิษฐานณเฉลียงทางเข้าอาคารสุขุมานอนามัยวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการการดำเนินงานของสถานีกาชาดที่สองสุขุมานอนามัยซึ่งก่อตั้งขึ้นปี สองพันสี่ร้อยหกสิบหก เพื่อเป็นสถานทำการอนามัยพิทักษ์แก่ประชาชนในเขตกำแพงพระนคร โดยสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์กรมพระนครสวรรค์วรพินิตพระราชทานเงินจากผู้ถวายโดยเสด็จพระกุศลในงานพระศพสมเด็จพระปิตุฉาเจ้าสุขุมานมารศรีพระอัครราชเทวีพระชนนีมาเป็นทุนประเดิมในการก่อสร้างจนแล้วเสร็จ และนำเงินส่วนที่เหลือมาเป็นดอกผลในการบำรุงสถานีแห่งนี้ เปิดให้บริการเป็นทางการในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เริ่มแรกมีชื่อว่าสุขุมานอนามัยต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นสถานีกาชาดที่สองภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทย ปัจจุบันให้การสนับสนุนงานด้านการบรรเทาทุกข์การประชานามัยพิทักษ์และการฝึกอบรมความรู้การปฐมพยาบาลและความรู้ด้านสุขภาพโดยมุ่งเน้นงานที่สอดรับกับงานของรัฐ มุ่งหาแนวร่วมและเครือข่ายในการปฏิบัติงานโดยเป็นศูนย์กลางในการฝึกอบรมความรู้ด้านภัยพิบัติเสริมสร้างศักยภาพของชุมชนทั้งในด้านสุขภาพการเตรียมพร้อมป้องกันภัยพิบัติ